ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะฮะอัดนะครับแล้วก็บริษัท w r r k h a r ส Innovation วันนี้นะครับเราเข้ามาในสวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับเป็นของใครอย่างไรเรามาเจอกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับกับคุณพี่ทั้งสองท่านนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวนิดนึงครับคุณพี่คุณพี่วิชาคุณพี่ยา นะครับพี่วิชากับพี่ยาทั้งสองท่านเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้อ่าทําเองไหมครับทาเองครับทำเองทำมานานหรือยังครับนานครับนานแล้วสักกี่ปีดีก็สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับแปลงนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับพี่ครับแปลงนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบต้นไอ้คู่นี้ทําไมเอาเริ่มต้นเลยจุดเริ่มต้นเลยก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงพี่ตุเรียนพี่มันประสบปัญหาอะไรหรือยังไงหรือแบบไหนเหรอถึงได้มาใช้ก็ฉีดสารแล้วมันไม่ออกดอก อ๋อคือพี่พี่ทำสารทำสารอ่าทำสารแล้วทุเรียนอ่ะพอถึงเวลากําหนดแล้วมันไม่ออกดอกไม่ออกใช่มันไม่ออกแล้วพี่จะพี่คิดว่าพี่จะแก้ปัญหายังไงต่อไปในตอนนั้นก็พอดีรู้จักเแยบทางเฟซอ๋อรู้จักกับน้องคนหนึ่งทางทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอ่าเขาคุยกันยังไงแบบไหนถามกันยังไงว่าเขาลงเฟซว่าอ่าทุเรียนที่เขาทำสารเขาออกดอกกันเออทําไมของผมไม่ออกเออก็เลยคุยกัน คุยกันคุยทางเฟอ๋อคุยกันทางเฟสทางเฟสทางไลน์ครับน้องเขาก็เลยแนะนำแนะนำแนะนําให้รู้จักไอคู่เนี้ค่ะแล้วแนะนําทีแรกพี่ยังไงครับพี่ไม่ค่อยกล้านะก็ยังไม่ค่อยกล้าใช้แล้วน้องก็ชวนไปสัมมนาอไปฟังไปอ๋อไปฟังไปไปไปฟังกับที่คนที่เาใช้คนที่เขาใช้ประสบการณ์จากคนที่เขาใช้บ้างนะแล้วก็ผู้ผลิต อ๋อคนที่มามามาพูดในเรื่องของผลิตภัณฑ์อ่าแล้วเป็นไงพอฟังแล้วเป็นไงครับฟังก็ก็เชื่อเลยไหมเชื่อเลยไหมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อเท่าไหร่อีกอ่าแล้วทํายังไงแต่แต่ก็ลองแต่เอามาลองเอามาลองกี่ชุดวันนั้นวันนั้นซือมาสองอชุดสองชุดเอามาลองสองชุดก่อนใช่เอามาลองปุ๊บมันเปิดตาดอกก็บวกสองใช่ไหมครับคือเคยใช้สองร้อยก็ใช้สี่ร้อยเออเนี่ยอ๋อคือ คือเราเราใช้ในการเข้มขนน้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพื่อเปิดต,ตาดอกอมาใช้ปุ๊บพี่ฉีดไปไอ้คู่นี้เลยฉีดเพื่อให้เปิดตาดอกใช้เข้มกว่าปกติแล้วเป็นไงบ้างก็สมมติว่าฉีดวันนี้ฉีดวันนี้ปั้<ม>งพรุ่งนี้เช้าออกมาสังเกตก็คือจะพี่ว่าเป็นดอกก็ออกดอกมาเลยจะพี่ว่าไม่ใช่ดอกก็เป็นใบออกมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉีดวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้พี่ออกมาดู ไอ้ที่ดอกที่มันโผล่มาแต่มันยังไม่ออกดอกอะคือมันก็ยาวมาเลยค่ะก็คือออกมาเป็นดอกเลยออกมาเป็นดอกเลยใช่อี่ว่าเป็นใบก็เป็นใบเลยไอ้ที่เป็นไอ้ที่เป็นใบก็เป็นใบผมก็ลังงงไอ้ที่เป็นใบก็เป็นใบตาดอกก็คือออกดอกตาใบก็คือเป็นใบเป็นใบออกมาอ๋อนั่นคือหมายถึงว่าแค่ฉีดคืนเดียวเนี่ยใช่แล้วพี่พี่คิดไหมว่ามันเป็นเพราะไอ้คู่นี้ ก็ต้องเป็นคู the ่นี้แหละเพราะติยาใช้อยู่มันไม่มันไรไอ้ที่ที่มีอยู่คือใช้ไปหมดแล้วมันก็ไม่ออกมันไม่อะไรเลยเออพอไอ้คู่นี้แล้วผสมอยางอื่นไหมไม่ได้ไม่ได้ผสมเอาไอ้คู่นี้เียวๆเลยใส่เข้มข้นกว่าปกติหน่อยหนึ่งตามที่เขาแนะนํามาก็ใส่เข้มข้นกว่าปกติฉีดวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้แทงออกออกมาเลยเห็นเลยี่พี่หันหน้าไปบอกตรงๆเลยว่าออกจริงๆคือข้ามคืนแล้วออกจริงๆชัดเจนชัดเจนเออออกก็คือออกถ้าไม่ออกไอ้ไหนไม่ออกก็คือไม่ออกเออ ที่ออกก็คือดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยเห็นชัดเจนมากแล้วพอหลังจากที่วันเป็นใบหลังจากนั้นประมาณสิบวันมันก็เป็นดอกออกมาอ๋อพอจากครั้งแรกคือปุ๊บพอสิบวันปุ๊บพอไอ้เป็นตาไอ้ตาที่เป็นตุ่มๆเนี่ยมันออกมาเป็นใบก่อนเนี่ยแล้วมันก็มีดอกยื่นออกมาเลยใช่สิบวันอีกสิบวันมันก็เป็นดอกออกมาตามมาหมดเลยเออพี่เห็นแล้วเป็นไงก็ดีใจครับดีใจเนาะเออแล้วเห็นบอกว่า พอเป็นดอกออกมาที่เป็นดอกมันออกมาแบบเป็นพวงเยอะมากเลยใช่ไหมใช่ค่ะออกมาแบบเต็มร้อยอ่ะเต็มร้อยเลยใช่ออกมาดีมากดีมากเลยสมบูรณ์นี่พี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วที่พี่ที่เป็นออกมาเป็นพวงเดียวฉีดไปครั้งเดียวด้วยครั้งเดียวแล้วออกมาเป็นพวงแบบเต็มเต็มร้อยเลยแล้วออกมาแบบทุกต้นเลยค่ะทุกต้นด้วยค่ะคำว่าทุกต้นนั่นหมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยของพี่เนี่ย มันไม่ออกทุกต้นเหรอไม่ม่ะไม่มันไม่เยอะขนาดนี้มันไม่เยอะขนาดนี้ด้วยแล้วไม่ได้ออกทุกต้นด้วยออกทุกต้นมันก็ออกไม่มากอนิดๆหน่อยๆแต่ปีนี้ออกดีมากทุกกิ่งทุกแบบทุกกิ่งออกทุกกิ่งแล้วผมเห็นนะที่เดินดูเนี่ยทุกกิ่งไม่พอแล้วที่พี่เก็บไว้เนี่ยคือกิ่งหนึ่งพีห้าลูกเจ็ดลูกเก้าลูกมีสิบเอ็ดลูกก็มีใช่ไหมใช่แล้วม่ไมพี่กล้าเอาไว้อ่ะก็ อยากลองดูว่ามันอยากลองดูอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงเออแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยตามสายตาแล้วทุกวันเนี้ยคือที่เก็บไว้เนี่ยกลัวไหมว่ามันจะไม่โตหรือมันจะไม่สวยมันจะบิดเบี้ยวอย่างเงี้ยก็ไม่กลัวไม่กลัวเพราะเห็นจนอยู่แล้วใช่ไหมใช่ไหมว่ามันไม่ได้มันชัดเจนมากลูกสมบูรณ์หมดเลยบางควงมีสามพวงเดียวนะมีสามลูกสี่ลูกใช่ไหมใช่พี่ก็เอาไว้ด้วยไว้เออ ส่งออกได้ทุกลูกเลยปีที่แล้วมีให้ดูอย่างนี้ม้างไหมปีแล้วก็มีมีน้อยมีน้อยปีนี้จะเยอะโอ้ปีนี้จะเยอะเราสามารถเลือกเลือกได้เลยว่าเราจะเอาลูกไหนไว้อะไรเงี้ยคือเลือกได้หมดเลยในกลุ่มนี้ใช่ค่ะบางทีแทบจะไม่อยากเอาออกเลยนะถ้ามีถ้าเอาไว้ได้เยอะๆกูจะไว้อีกเลยใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมเออเพราะว่าดูทรงแล้วดูต้นพี่แล้วก็คือเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้โสมหรือว่าพอเอาไว้เยอะแล้วมันจะไม่สมบูรณ์ทุกต้นสมบูรณ์หมดสมบูรณ ปีทุกปีถ้ามันนั่นลูกมันจะแดงคือลูกมันจะแดงหนัอาการว่าไม่โตไม่โตแน่เพราะหนางแดงเรียนฟ้องเลยปีนี้น้ําหนเขียวยังหนังเขียวออกมาทุกแทบจะทุกลูกแหละใช่ไหมทุกลูกเลยพูดง่ายเลยกล้าที่จเอาไว้แล้วเออไม่เสียแรงที่เราเอาไว้ด้วยต้นหนึ่งพี่บอกชัดเจนเลยว่ามันดกว่าเดิมแล้วพี่เอาไว้เยอะกว่าเดิมถูกไหมแล้วพี่ลองคาดการแล้วพี่คิดว่าน่าจะประมาณสักกี่ตันดี น,น,น่าจะ40ตันขึ้นนะน่าจะ40ตันขึ้นถ้า45ตันเนี่ยพี่พอใจไหม ยิ่งดีใหญ่เลยถ้างั้นถ้าเกินถ้าเกินสี่ห้าตันผมขอได้ปะได้ได้นะจริงนะจริงนะเกือบสี่ห้าตันนะครับเดี๋ยวผมนะตอนพี่เก็บเนี่ยเดี๋ยวผมมาเลยเหิสองลูกค่ะอุ้ยให้สองลูกนะแม่นึกว่าจะได้ตันละเท่าไหร่แล้วนะผมเนอะแล้วพอดูแล้วพี่เอาไว้เยอะมากจนจนผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะเดี๋ยวพี่คงได้แปลกใจแน่ๆในถึงในช่วงเวลาเก็บจริงๆค่ะเออ เอไดเอเบื้องต้นก็ได้ลดบางส่วนที่ที่เราไม่ต้องใช้ตลอดก็มีท <Okay. S 2> ีนี้ผลผลิตตามสายตาถ้าจาก3 0มสเป็นสี่ตันพี่ก็ชื่นใจแล้ว <Okay. S 2> แสดงว่า <Okay. S 2> พี่ผลผลิตพี่ได้เพิ่มแน่แน <Okay. S 2> ๆ่ถูกไหมครับแล้วถ้าเปรียบเทียบกับไอ้ที่เราใช้คู่หูประจะเนี่ยหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปกับตรงเนี้ยกับผลผลิตที่เราเห็นตรงเนี้ยพี่คิดว่ามันคุ้มไหมกับการใช้คู่นี้คุม้ม คิดว่ามันแพงราคามันสูงมันแพงหรือเปล่าไอ้คูนี่ก็ไม่พูดได้เลยนะพูดได้พชัดเจนคือรู้สึกว่าจะแพงก็แพงไม่เป็นไรแล้วไม่ได้ว่ากันเพราะทุกคนเราบอกว่าต้องจ่ายตังค์เพิ่มกลัวแต่แต่ผมความคิดของผมไม่ไม่ไม่คิดว่าถูกหรือแพงคือผลผลิตที่ออกมามันเกินกวมาคตอบเราเองถ้าถ้าเราลงทุนหนึ่งหมื่นเราขายได้สองหมื่นถามบอกว่าเราเหลือกำไรหนึ่งหมื่นใช่ไหม แต่ถ้าเราลงทุนหมื่นห้าแล้วเราขายได้หนึ่งแสนสรุปอันไหนแพงกว่ากันคือหนึ่งหมื่นแพงกว่าถูกป่ะใช่ป่ะมันต้องเปรียบเทียบกันที่ผลผลิตใช่ไหมผลผลิตออกมาเป็นยังไงเหรยผลผลิตมันมากขึ้นต้นทุนมันก็ต้องเพิ่มใช่ป่ะแต่ว่าอยู่ดูรายรับของเราครัใช่ป่ะคือเพิ่มมาอีกสิบห้าตันเนี่ยครับปีแลรวได้สามสิบปีนี้ได้สี่ห้าก็คูณเอาก็คูประมาณหกสิบเออทดเทเหลือครับ เกินมาแล้วตันก็คูณหกสิบแล้วที่พี่ดูแล้วพี่พี่จ่ายไปเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดไหนไหมอย่างไรไม่ไม่มาไม่ไม่ไม่มาไม่มาเลยเราต้องดูตอนจบอีกทีว่าจ่ายไปเท่าไหร่ยังไงนะถ้าเกิดพี่จดตัวเลขไว้ได้ยิ่งดีนะเอาเราเอามาเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนไปเลยนะแล้วพี่แหมพี่ยาไม่ค่อยได้พูดเลยพี่ยาจะเสริมตรงไหนไหมจุดไหนตรงไหนเพิ่มเติมไหมว่า โอ้โหพิยานี่ก็คนเก็บข้อมูลของสวนนี่เหมือนกันเอพี่ยาอยากจะเพิ่มเติมอะไรตรงไหนไหมครับอยากจะเพิ่มเติมตรงไหนไหมพูดได้เลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องเขินเพื่อดีเกษตรกรทั่วไปที่ยังไม่ใช้หรือยังไม่กล้าใช้เขาจะได้เออเอยลองใช้ดูมันได้ยังไงเพื่อนๆนก็ถามนะก็บอกเดี๋ยวพูใช้ก่อน เขาก็ดูเขาดูเราไงเขาดูเราอยู่เหมือนว่าให้เราลองใช้เดี๋ยวมึงเอาไปใช้แล้วเดือนไม่ดีมึงด่ากูก็บอกว่าไม่มีคนก็มีคนมาถามหลายคนมาถามว่าเออเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราใช้บอกว่านี่ยดูเอาแล้วกันดูทุเรียนน้องๆเขาก็ขอไปใช้อยู่วันนั้นบอกเขาเดินดู เขาเห็นเขาเห็นว่าทําไมผู้เรียนเราแบบมันใบดีใบดำมันใบดำสมบูรณ์เราไวลลูกขนาดนี้แล้วใบยังดำเขาก็สงสัยเลยมันใช้ยาอะไรเข้ามาถามแล้วเราบอกไหมบอกบอกบอกเดี๋ยนี้เอาขอไว้สองชุดเออเขาบอกก่าเดี๋ยวตัดผลผลิตแล้วเขาจะมาเอาอีกอืมตอนนี้มันรุ่นนี้กันหมดแล้วถูกไหมเออเพราะปีนี้ก็อย่างที่เห็นเลยเอาไว้ชัดเจนมากที่บางที กิ่งหนึ่งเจ็ดลูกเก้าลูกสิบเอ็ดลูกยังมีเลยโอ้โหผลวงหนึ่งสามลูกสี่ลูกห้าลูกโอ้โหพี่เอาไว้เนอดยอดเลยบางคนก็ไม่ก้าวไว้แล้วกิ่งหนึ่งห้าลูกได้เต็มกกเต็มเหนียวแล้วออโอ้โหพี่เล่นเอาไว้ซะไล่กันหมดเลยลูกเอออยากให้พี่ฝากนะพี่กระเถิบมาไม่ต้องหนีผมดิพี่จะหนีผมไม่ไหนฝากกับเกษตร,รกรหน่อยว่าอคู่หูจันคู่นี้เออ,อยากใ,ใครที่ไม่เคยทดลองใช้ใครที่ยังไม่เคยเจอหาใช้ซักใครยังไม่เคยใช้ ให้ใช้ให้กล้าใช้แบบไหนยังไงพี่ฝากนิดนึงทีละคนก็ได้หาะพี่พี่พิชาก่อนก็ลองดูใครที่ว่าทุเรียนโสมอะไรไม่ค่อยดีก็ลองลองดูนะครับก็ช่วงทำใบอ่ะตัวเนี้ยเก่งมากอืทำใบนะแต่เรื่องลูกเรื่องไรนี่ก็ต้องหาตัวเสริมก็ลองพิจารณาเอาแต่ถ้าเรื่องทำใบใบสมบูรณ์แน่นอนตัวนี้โอ้โหนี่แน่นอนเลยครับ ก็ลองใช้ดูเนาะเออ้าวพิยาฝากบ้างพิยาคนไม่เก่งเนี่ยขินน่าดูเลยนะพี่ทั้งสองก็เขินทั้งคู่เลยนะคนไม่เก่งนะทำทำอย่างเดียวทำอย่างเดียวพูดไม่เก่งโอเคก็ดีอ่ะดีอยากให้ลองใช้กันค่ะใครที่ยังกลัวก็ ลองใช้ดูได้เลยค่ะให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าเราดีจริงหรือไม่ดีไม่ดีก็มาดูได้ที่ที่นี่ค่ะดูที่เลยบ้านเลขที่เลยพี่บอกได้เลยบ้านเลขที่บอกไหมถ้าเกิดใครจะมาขอดูบอกได้ไหมได้ค่ะแล้วบ้านเลขที่ไหนครับสิบสี่ทับยี่สิบสามสิบสี่ทับยี่สิบสามหมู่เจ็ดตําบลพวงนะคะตําบลพวงอำเภอขิจกูดจังหวัดจันทบุรีนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ทั้งสองมากที่เปิดสวนทุเรียนของพี่เนี้ยให้เราเข้ามาเก็บเกี่ยวเก็บภาพ ทุกอย่างนะครับแล้วก็ตายช่วงช่วงเดี๋ยวผมจะต้องมาอีกแน่คง<ช>ได้มาเก็บภาพส,สยวยๆของนัเรียนที่พี่เอาไว้หลายๆรูปอยู่แล้วยินดีต้อนรับค่ะโอเคนะครับแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ